สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้เฮามากินเมี่ยงหมูสามชั้นนำกันจ้ะ หมูสามชั้น กระปุ้น ขนมจีน สวยๆ มาเด้อพี่น้อง มา กินคำใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มตำเองจ้ะ แซ่บบ่ชิมเบิ่ง ผักชี อืม แซ่บ บอกได้คำเดียวว่า บ่ผิดหวัง แซ่บ อืม พี่น้อง หมูสามชั้นเด้อจ้ะ
น้ำจิ้มตำเองพร้อมดิ
จ้ะ
น้ำจิ้มถั่วตัดไหมพี่น้อง โอ้ย ปลาทูปลาทูปิ้งก็มีด้วยนะแต่หน่อยปิ้ง อือหือคำใหญ่ๆเลย สะใจ แปลว่าคิดอยาก แต่หน่อยว่าสิพัดกะเพรากินกับเขาอยู่ เออนี่นี่นี่เอากระดาษทิชชู่เหรอ กระดาษทิชชู่ในนั่นแหละเออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปกวน อุ้ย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 ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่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  ไอเป็นโรคซึมเศร้า
กรีดดีดีเด้พี่น้องเด้นี่ เพิ่นห่างแม่บ่ได้ ห่างแม่เลย กรีดโลด ผักกาด อืม แซ่บเหรอวะ
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนครับผม กินบ่ปากบ่เบาเนาะ มันแซ่บเนาะ ข้าวปุ้นก็มีครับผมข้าวปุ้น เมี่ยงปลาทูเฮ็ดกินเองพี่น้อง
กินเมี่ยงมันต้องกินคำใหญ่ๆพี่น้อง กินคำน้อยๆบ่แซ่บหรอก
เราใส่เราใส่รถ เราใส่รถใส่รถ เราใส่รถใส่รถ เป็นยังไงขอซิมน้ำจะค่ำเนี่ย
กันเลย
โอ้ยเอาลูกอยู่พี่น้อง อือ อือ ทำพี่ทำพี่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่ นี่นี่นี่วายวายวาย อุ้ยแซ่บตลอดเท่าน้ำจิ้มอืม มาเดือสุขุสุกนมากินกับแพรวาครับผม คำยังไงฝ้าวกิน เอ๊ะ เอ๊ะ รู้ๆนะ รู้ๆให้แม่กินก่อน ปักซี่ซื้อกลับมาจะบาทอะไร
สิบบาท เป็นคนมักกินผักชีพี่น้อง
ที่บ่กินกับเขาวะจ้ะ
ใส่เนี่ยเป็นหยัง
ใส่หยัง
น้ำโคกไหมเนี่ย
จับหมุนไปหมุนมาอยู่นี่ก็ได้
เพิ่นเห็นแม่ แซ่บพี่น้อง
อืม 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 โอ้โหมีหลังมีแบบสี่ นั่นนี่ นั่นนี่เนาะโอ้ยลืมพอลืมเปิดไฟหน้าบ้านนั่น เปิดไฟหน้าบ้านโอ้ยไม่เคยเปิดไฟหน้าบ้านนั่นอยู่
กินดิบได้อยู่
มันบ่เปรียวเด้บ้านตาหน่อย มัน มันอาจสิเป็นบ้านสวนซื่อๆแต่ว่า มันบ่เปรียวเด้
บ่เปรี้ยวดอกพี่น้องข้างหลัง ก็เป็นบ้านเพิ่นบ้านคน
ในซอยมันก็อาจสิเงียบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นบ้านนอกเนาะ
พี่น้องอาจที่เห็น กอไผ่เห็นหยังอาจที่ว่ามันเปรี้ยว ถัดจากกอไผ่นั่นก็บ้านคนแล้วก็อ้อมนี่ก็บ้านคนเบิดเนี่ยพี่น้องอ้อมข้างนี่บ้านคนนี่ข้างหลังนี่ก็บ้านคน มีแต่ถนนทั้งหน้าแค่นั้นแหละพี่น้องที่บ่มีบ้านคน บ้านคนเบิดจ้ะติดบ้านคนเบิดเนี่ย เพียงแต่ว่าเพิ่นอยู่หัวไผหัวมัน เจ้าค่ะเอ่อ หม้องที่เฮาอยู่มันมันมีอ่ะ กอไผ่มันก็คือทรงเปรี้ยวๆแน่มันก็คือทรง
มันเป็นบ้านสวน
มันเป็นบ้านสวนแหมพี่น้องมันอยู่ที่ไผที่มันนั่นแหละ แต่ว่าบ่ไกลกัน นี่ฟากกอไผ่ไปหันกับบ้าน แล้วก็ติดหัวทั้งนี้กับบ้านแล้วก็หลังห้องนี่กับบ้านคนแหมพี่น้องมันเลยบ่เปรี้ยวดอกจ้ะ
บ้านหมู่นี่นี่
บ้านหมู่นี่นี่ไปเรียนนำกันทุกมื้อ ทางคนว่าคืออยู่เปรี้ยวแถบบ่เปรี้ยวดอกเด้อพี่น้อง
ไปตลาดก็บ่ไกล
จ้ะไปตลาดก็ออกนี่ออกออกหน้าบ้านนี้จากหน้าบ้านนี้ไปทางนั้นก็บ้านคนเบิดแล้วก็เลี้ยวไปถนน ก็ตลาดแล้วจ้ะพี่น้อง
ตาหน่อยฮะ ขี่อยู่ว่าสิ นั่นล่ะเดี๋ยวจัง คุยกัน แซ่บคักมันวะ อือแซ่บคักแซ่บคักไปโอเคเนาะพี่น้องกินเมี่ยงกับแพรว่าครับผม บ้านก็บ่ได้เปรี้ยวดอกแพรว่าไปตลาดตอนเช้าพูน เพิ่นก็ คนก็เที่ยวหลายอยู่ในซอยเพราะว่าข้างในก็เป็นบ้านคนหมู่บ้านเนาะ เขาเจ้าก็มีโรงฆ่าสัตว์เด้ข้างใน โอ้ยเอาไปอยู่แล้วเอาไปอยู่แล้วไปก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆอืม
จ้ะ ขอบคุณจ้าพี่น้อง